อ่าครับผมหนูนะครับหนูกัด เต็มเลยนะครับหนูกัดสายไฟนะครับไม่รู้ยับตรงไหนบ้างเนาะ มีพันเก็บสายแล้วก็เดินสายกล้องใหม่นะครับ แล้วนี้ก็เป็นกล้องกันไฟย้อนสัญญาณกล้องนะครับ เรียบร้อยนะครับพันเก็บดูดฝุ่นออกให้เรียบร้อย isuzu นะครับตัวนี้ระวังด้วยนะครับเรื่องหนู ติดตั้งแผ่นกันหนูนะครับสองฝั่งนะครับ มืดหน่อยนะครับ ดูหนูเข้านะครับกล้องถอยนะครับ ใส่เกียร์ถอยจะมีเส้นแบบนี้นะผมการระยะเนาะ ให้เปลี่ยนกล้องใหม่นะครับอันเดิมเรียบร้อยไปแล้วช็อตไปแล้วนะเพราะหนูกัดสายไฟนะคันนี้ อ่า อ่า ไม่มีสะดุดเลย อันนี้ด้านหลังนะครับเวลาใส่เกียร์ถอยก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับผม มีไฟขึ้น ประมาณนี้เปลี่ยนอันนี้อันเดิมนะครับใช้ไม่ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วก็แผ่นกันหนูนะครับสองข้าง